สวัสดีครับน้องๆ วันนี้เรามาทำโจทย์ที่เกี่ยวกับเศษส่วนเศษส่วนกันนะครับ ข้อสอบนี้เป็น pretest ของจุฬาภรณ์ปี หกสอง นะครับ เป็นข้อสอบที่เป็นแนวที่ออกบ่อยมากนะครับ ก็เลยมาทบทวนกันนะว่ามันทำกันยังไงนะครับ ก่อนอื่นเลยเนี่ย ก่อนที่ทำข้อนี้ได้เนี่ยนะครับ จะพาดูอย่างนี้นิดนึงก่อนนะครับ ก็คือ ถ้าครูเขียนว่า เศษหนึ่งนะครับ ส่วนด้วยห้าส่วนหกแบบนี้ ความหมายมันก็คืออะไรครับ มันก็คือหนึ่งหารด้วยห้าส่วนหกถูกไหม ถ้าเราเปลี่ยนเครื่องหมายหารเป็นคูณเนี่ยนะครับ มันก็จะกลับเศษเป็นส่วนแบบนี้หนึ่งคูณหกส่วนห้าก็ได้หกส่วนห้าจริงไหม ก็ได้หกส่วนห้าแปลว่าไอ้ก้อนเนี้ย ไอ้ก้อนเนี้ยนะครับ ไอ้ก้อนเนี้ยนะฮะ อ่ะ ก้อนนี้ มันก็คือหกส่วนห้านั่นเอง จริงไหม เพราะฉะนั้นเรากลับมาดูที่โจทย์ของเรานะครับ อ่า โจทย์ของเราเขาให้มาเป็นห้าส่วนสิบเก้า ถูกไหมครับ แปลว่าเราสามารถเขียนอีกรูปแบบหนึ่งก็คือ เราจะตบตัวเลขห้าเนี่ยนะฮะ เลขห้าเนี่ยลงไปไว้ข้างล่าง แบบนี้ ถูกไหม เนี่ยเราสามารถเขียนแบบนี้ได้ จริงไหมฮะ อ่า เพราะสุดท้ายเดี๋ยวเรา ถ้าเราโยนตัวห้ากลับขึ้นมาเนี่ยนะครับ มันก็จะมีค่าเท่าเดิมเหมือนกับโจทย์เลย จริงไหม เหมือนกับตัวอย่างที่อธิบายเมื่อกี้นะครับ ก็คือเหมือนเหมือนเราโยนหกขึ้นมาข้างบนเนี่ยนะครับ เหมือนเราโยนขึ้นมาแบบเนี้ย อืม พอเห็นภาพไหมอ่ะ ประมาณนี้ จากนั้นเนี่ยนะครับ เราก็ทำยังไง ทำเศษเกินข้างล่างเนี่ยนะ ให้เป็นแบบนี้ อ่า เราก็แยกทำเป็นจำนวนค้าเลย ห้า สามสิบห้า บวกเศษสี่เป็นสิบเก้านะครับ อ่ะ เราก็จะได้ตัวแรกมาเรียบร้อยคือเลขสามที่เป็นค่า A โอเคไหมครับ จากนั้นทำซ้ำเหมือนเดิมเลย เหมือนเดิมยังไง อ่ะ เราลอกลงมาแบบนี้ ทีนี้เราจะมาทำตัวสี่ส่วนห้าบ้างนะครับ ตัวนี้บ้างนะ เราตบสี่ลงมาข้างล่างเลยครับ กลายเป็นหนึ่งส่วนด้วยห้าส่วนสี่ อ่า พอนึกออกยัง จากนั้นเนี่ยนะครับ เราก็เปลี่ยนตัวนี้เลย ห้าส่วนสี่เป็นเศษเกินใช่ไหม เราก็ทำเป็นจำนวนคะแบบนี้เลยนี่นะครับ แบบนี้เลยนะฮะ สี่ หนึ่ง สี่ บวกอีกหนึ่งก็เป็นห้า เพราะฉะนั้นตอนนี้เราได้ครบตามจำนวนของเขาเรียบร้อยดูนะ ได้อะไรมาบ้างนี่นะฮะ B อ่า B คือสีนี้ ขออนุญาตตรงนี้เป็น A ใช่ไหม ตัวสุดท้ายคือ C อ่ะ C เปลี่ยนเป็นสีม่วง ตัวนี้นะครับ โจทย์ถามอะไรครับ โจทย์ถาม A บวก B บวก C จริงไหมโจทย์ถาม A บวก B บวก C ตรงนี้นะครับเราเอาค่า A ค่า B ค่า C มาบวกกันสามบวกหนึ่งเป็นสี่ สี่บวกสี่ตอบแปดเพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ตอบแปดนั่นเองนะครับก็จบเลยเพราะฉะนั้นข้อนี้จริงๆแล้วง่ายมากนะครับแต่ว่าถ้าไม่ได้ทวนเลยก็อาจจะลืมนะครับเพราะฉะนั้นก็เลยหยิบจับมาทวนกันให้น้องๆฝึกการกลับเศษกลับส่วนแบบนี้นะครับแล้วเราจะทำโจทย์ได้ง่ายได้ไวขึ้นนะประหยัดเวลาด้วยก็ฝากให้น้องๆไปซ้อมกันเดี๋ยวเจอกัน